สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคี บัดนี้ลาวสามัคคีออกอากาศแล้วพี่น้อง มื้อคืนนี้ลาวสามัคคี โอ้ แผงฤทธิ์เลยพี่น้องเอ้ย ได้เจ็ดรูดพี่น้อง เต็มๆ เลยพี่น้อง เข้าทุกรอบเลย สุดลาวสามัคคี ดีใจนำพี่น้องเด้อผู้ติดตาม ผู้ติดตามดีใจนำ ได้ทุกรอบ ได้เจ็ดรูดพี่น้อง หกได้เจ็ดพี่น้อง ว่ามันหกลาวได้เจ็ดรูด เก่งขนาดเลยพี่น้อง เก่งคัก เต็มเต็มเลย ได้ทุกรอบทุกรอบเลยเนาะ เป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ รอบต่อไปสิแตกบาดนี่ ว่าทันแตก แต่ว่าได้แต่รูด ได้เข้ารูดหมดทุกรอบเลย บ่ยั้งจักรอบ เข้ารูดเต็มๆ เลย ได้ทุกรอบทุกรอบเลย เข้ารูด มาเลยพี่น้องมาเบิ่งของมื้ออื่นพี่น้อง แตก เจาะบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งแตกทั้งเจาะละบาดนี้ เข้ารูดมาเต็มๆ แล้วเด้ เข้าทุกลาวแล้ว เอาพี่น้องบาดนี้ไปเบิ่งลาวสามัคคีต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบาดนี้ผู้ใดติดตามสุดลาวสามัคคีอยู่ เมื่อวานนี้เก่งขนาดเลยพี่น้องเนาะ แลงวานนี่สิผ่านมา เอาพี่น้อง บาดนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งลาวพัฒนา ให้ลาวสามัคคีนำกัน เอาเบิ่งวันที่ 4 ที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 5 แล้วเด้ วันที่ 4 ที่ผ่านมาลาวสามัคคี วันที่ 4 ตุลา 2568 คู่วิ่ง คู่วิ่งเด่น 5 รอง เด่น 5 รอง 6 พี่น้อง ของลาวสามัคคีเข้า 5 ตรงๆ ล่ะพี่น้อง เข้า 5 ตัววิ่งตัวกลมมันล่ะ ได้ 51 รูด แล้วมาลาวอาเซียน เด่น 1 รอง 6 เข้าตัวซับ เข้าทั้ง 6 ทั้ง 1 พี่น้อง ได้ 64 กับ 31 รูดพี่น้อง 64 กับ 31 รูดของลาวอาเซียน แล้วก็มาลาวสามัคคี VIP เด่น 7 รอง 6 เข้า 7 ตัวเด่นพี่น้อง ได้ 07 รูด แล้วมาลาว VIP เด่น 1 รอง 5 เข้า 5 ตัวสำรองพี่น้อง ได้ 53 รูด แล้วมาลาวสตาร์ VIP เด่น 8 รอง 3 ได้ทั้ง 8 ทั้ง 3 นะพี่น้อง ลาวสตาร์ VIP เด่น 8 รอง 3 ได้ทั้ง 8 ทั้ง 3 พี่น้อง 8 ขึ้นหลักร้อย 3 เข้าหลักหน่วย ได้ 53 รูดพี่น้อง 853 แล้วก็มาลาวสตาร์ VIP ก็เด่น 8 รอง 3 อีกพี่น้อง 8 ก็เข้าหลักร้อย 3 ก็เข้าหลักหน่วยอีกพี่น้อง ได้ 73 รูด ได้ 53 ได้ 53 แล้วก็มาลาวกาชาดเนาะพี่น้อง บัดนี้มาลาวกาชาด มาลาวกาชาดก็ได้ เด่น 7 รอง 5 ได้ 7 พี่น้อง ได้ 73 ได้ 53 53 แล้วก็มา 73 พี่น้อง 3 ยืนมาเลย เอ้า ได้ 7 รูดพี่น้อง เก่งขนาดเลยนะ บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 5 เลยพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่างเวลาไปหลายแล้ว ของวันที่ 5 เลยพี่น้อง บาดนี้ ลาวสามัคคีวันที่ 5 ตุลา 2568 จับคู่ลาวสามัคคี จับคู่ 34 34 แล้วก็ 86 เอาขวมไว้เลขไว้จั่งซี้ละพี่น้อง 86 86 98 วิ่ง 98 วิ่ง 98 กลม 98 รอง 86 รอง 34 คู่วิ่ง เด่น 9 รอง 8 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ 05 51 97 วิ่ง 9 7 วิ่ง วิ่ง 9 7 รอง 51 รอง 05 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 23 80 54 วิ่ง 54 บ่แม่น เอาวิ่ง 54 ไปเลย วิ่ง 54 วิ่ง 54 กลม 54 รอง 80 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 4 ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 76 76 93 23 วิ่ง 23 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 93 รอง 76 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 96 86 56 วิ่ง 86 วิ่ง 86 วิ่ง 86 กลม 96 รอง 56 รอง คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 ลาวกาชาด ลาวกาชาด ลาวกาชาดจับคู่ 64 69 43 วิ่ง 43 43 วิ่ง 43 กลม 69 รอง 64 รอง คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 3 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกันมื้อแลงพี่น้อง ไปลุ้นโชคกันมื้อแลง ลาวสามัคคี วันที่ 5 ตุลา 2568 จับคู่ 34 68 98 วิ่ง 98 กลม 98 รอง 34 รอง 6 รอง 86 บ่แม่น 68 พี่น้องเว้าผิด คู่วิ่งเด่น 9 รอง 8 ลาวอาเซียน 05 51 97 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 05 รอง 51 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวสามัคคี VIP 80 54 วิ่ง 54 กลม 54 รอง 80 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 4 ลาว VIP 6 เอ้ย 76 93 23 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 76 รอง 93 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ลาวสตาร์ VIP 96 86 56 วิ่ง 86 กลม 86 รอง 96 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 ลาวกาชาด 64 69 43 วิ่ง 43 กลม 43 รอง 46 เอ้ย รอง 64 รอง 69 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคๆ มันๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน เงินไหลนองทองไหล บ่เจ็บบ่จน พ้อกันอีกกับวันที่ 6 พุ้นละพี่น้องบาดนี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี